ทุกคนรู้ไหมครับ มากินข้าวนอกบ้านนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยมองหน้าใครไม่ได้แล้วนะครับ ไปมองเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องได้นะครับ
ทุกคนพี่นะครับ มากินส้มตำเว้ย เด็กกลุ่มเมื่อกี้นะครับ เดินเข้ามาพี่ก็นึกว่าจะเข้ามาหาเรื่อง เข้ามาบอกว่าพี่พี่พี่ใช่คนดังไหมครับ น่ารักตรงไหนรู้ปะแม่งบอกว่าพี่ใช่คนดังไหมแต่มันจำช่องพี่ไม่ได้เว้ย มากินส้มตำเจอเด็กเว้ยบอลทีมอะไร
เด็กใหม่ประเวศครับ
เด็กแบบประเวศซ้อมหรือมากิน กินก่อนซ้อม
ใช่ครับ
อันนี้ด้วยนี่ด้วยมา
ครับ
อยู่ตำแหน่งไหนครับ
ประตูครับ
แน่นไหมเหนียวไหมเหนียวนึบ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับต้องลองใช่ไหมเด็กใหม่ประเวศใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวน้องโตนะฟุตบอลโตนะเดี๋ยวพี่จ่ายให้ ถ้าเขาเช็คบิลนะครับไม่ต้องเก็บตังค์นะครับเก็บดี เห็นปะ
เด็กน้อยเด็กน้อยอนาคตของชาติ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตั้งใจซ้อม ตั้งใจซ้อม ขอบคุณครับ ไม่จำได้ไหมเนี่ยช่องพี่อ่ะ
จำได้ครับ
ชื่อช่องอะไรครับ
นิกกี้
เอพูดแล้วทีมอะไรนะ
เด็กใหม่ประเวศครับ
เยี่ยมมาก อิ่มเปล่า
เอาจริงชอบมากเลยนะครับ เด็กๆที่ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะครับ เห็นเขาออกกำลังกายมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แบบนี้ก็อยากสนับสนุนครับก็ขอให้น้องๆสุขภาพแข็งแรง happy happy ครับผม